เอาละครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้กับตัวนี้ Nintendo Switch OLED ที่เพิ่งออกใหม่เลยนะครับ เพิ่งมาจำหน่ายเมื่อวานเอง แล้วก็ผมก็ได้มาในเมื่อวานแล้วนะครับทีนี้ตัวนี้จริงๆเมื่อคืนคือได้แกะกล่องลองไปแล้ว เพราะว่าต้องมีการ install แล้วก็ transfer พวกข้อมูลไฟล์ต่างๆมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้เป็นตัว Switch OLED นะครับตัวที่ซื้อมาคือเป็นตัวสีขาวพอแกะกล่องมาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ มี Joy-Con สีขาวสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีจออยู่ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเอาออกมานะครับนะครับจอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนะครับ ในตัวกล่องตรงนี้ก็จะมีเป็น dock dock ที่สวยเลยนะฮะถ้ามาเปรียบเทียบกับตัวเก่า เดี๋ยวจะทำการรีวิวให้ดูนะครับ dock นี่สวยสวยนะฮะมีโลโก้ Nintendo Switch อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มี grip แล้วก็จะมีเอ่อ charger ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ grip ซึ่งสาย strap ทำออกมาได้ดูดีเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราจะมาอยู่ในส่วนของตัว Joy-Con กับตัวของจอเมื่อเทียบกับตัวเก่าจะเป็นยังไง ตัวนี้ผมได้มาในช่วงเอ่อ pre-order ของ เอ็น เอส Project ได้มาราคาถูกกว่าตลาดข้างนอกที่ขายอยู่ตอนนี้ประมาณพันสามซึ่งถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ โอเค Joy-Con ตัว Joy-Con เนี่ยเอ่อเดี๋ยวใส่เนี่ยตัว Joy-Con นะครับ มาดูกัน ก็คือพอเทียบกับตัวเก่าเนี่ยเอ่อไม่มีความแตกต่างกันนะเอ่อน้ำหนักปุ่มทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีความแตกต่างกันเลย แต่ได้ยินว่าทาง Nintendo ได้แก้ไขตัวปัญหาของ Auto Drift ของตัวนี้แล้ว แต่ว่าอ่ะส่วนตัวเลย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยปลื้มกับตัว Joy-Con ของ Official ของ Nintendo เท่าไหร่ เพราะว่า Analog มีปัญหาบ่อยมาก ใช้งานไปสักพัก จะมีการเดินเอง Auto Drift หงุดหงิดมากนะครับ ผมก็จะจะซื้อจะมีตัวนี้มา นี่เป็นของ Hori นะครับ ตัวนี้จะใช้งาน เดี๋ยวเราทดสอบให้ดูว่าจอยพวกนี้ใช้กับตัว OLED ใหม่ได้ไหม แล้วก็จะมีตัวนี้ล่าสุดตัวนี้ตัวนี้ชอบมาก เพราะว่าสามารถใช้งานได้เหมือน Joy-Con คือฟังก์ชันทุกอย่างใช้ได้หมดยกเว้นที่จะไม่มีตัวของสแกนกับตัวของ Amiibo นะครับ อันนี้ของยี่ห้อ Eni มั้งผมจำไม่ได้ผมซื้อจาก Shopee โอเคเดี๋ยวมาลองเสียบตัวนี้ลงไปนะครับ อันนี้ผมเมื่อคืนทำการ transfer ไฟล์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเทียบความสดของเครื่องกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของตัว โอ แอล อี ดี เนี่ย จอสีสันสวยงามมาก ถ้าดูจากกล้องคือจะเห็นความนวลของจอนะครับ และไซส์ก็คือ เจ็ด นิ้วเมื่อเทียบกับของเก่า ของเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสอง นิ้วนะครับ นี่ครับ แค่ความสดก็ต่างกันแล้วนะฮะ ขนาดของไซส์ด้วยนะครับ ทีนี้สิ่งที่แตกต่างกันโอเค จะมาเทียบดูความแตกต่างกันนะครับเอา OLED วางข้างบนดีกว่า ตัวขนาดของไซส์เครื่องจริงๆก็กึ่งๆเท่ากันนะแต่จะเห็นว่าตัวของ OLED เนี่ยจะมีความกว้าง ต่างกัน มากกว่านิดนึงนะครับ ในส่วนของ พอร์ตต่างๆเหมือนเดิมนะครับตัวบาร์โค้ดของ OLED เนี่ยจะไม่มีอยู่ตรงท้ายแล้วนะครับ แล้วก็มาในส่วนของทางด้านข้างเครื่องนะครับจะเห็นได้ว่า ของเดิมเนี่ยจะมีน็อตอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับแต่ของใหม่จะมีแค่หนึ่ง สอง สามตัวนะครับซึ่ง ทำให้มั่นใจว่าตัวของ Nintendo เนี่ยได้ปรับปรุงวิธีการประกอบ ดีขึ้นแล้วนะครับ มาดูของพอร์ตข้างบนบ้างอันนี้เป็น heat sink นะครับ heat sink เนี่ยตัวเก่าคือ รูกว้างจะเยอะมากแต่ตัวของ OLED เนี่ยจะซอยถี่ยิบเลยนะครับในส่วนของช่องสล็อตเกมนะครับก็จะปรับให้มันดูเนียนตาเข้ากับตัวเครื่องมากขึ้นนะครับ ส่วนของปุ่มนี่ผมชอบเลยครับเพราะว่าดีไซน์มาของเดิมเนี่ย มันจะสั้นๆนี้กดแบบต้องแบบเล็งนิดนึงแต่ว่าตัวนี้คือมีระยะห่างในการกด ให้เรากดได้สะดวกขึ้นนะครับรวมถึงทั้งปุ่ม power button เหมือนกัน นะครับปุ่มเปิดปิดเนี่ยก็กดได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้มาดูข้างข้างๆนะครับ เห็นความแตกต่างไหมว่า ของตัวเก่าเนี่ยมันจะ เรียกว่านูนขึ้นมาแต่ว่าตัวของ OLED ใหม่เนี่ยมันจะ ลงลึกไปหน่อยแต่ว่าไม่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 ได้ราบเรียบติดกับตัวของตัวเครื่องนะครับนี่ครับ โอเค ในส่วนของดีไซน์ข้างหลังสวยงามมากขึ้นเลยตัวโลโก้เล็กลงแล้วก็ปรับมาอยู่ในส่วนของบานพับ kickstand นะครับ ทีนี้สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือตัวความแตกต่างของ kickstand ตัว OLED เนี่ย kickstand เปิดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถมีอันนี้จะเห็นบาร์โค้ดนะว่าทาง Nintendo เนี่ยได้เปลี่ยนบาร์โค้ดจากตัวใต้เครื่องมาซ่อนอยู่ในตัว kickstand นะทำให้ตรงนี้เนี่ย ดูเรียบเลยแล้วก็ไม่มีอะไรที่มาสะดุดตาครับในส่วนของ kickstand เนี่ย สามารถกางได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะดูนะครับปกติอันนี้ให้ตั้งอยู่นะ นี่ครับอันนี้คือตัวเก่าอันนี้เราตั้งนะฮะ อันนี้ตั้งเท่ากัน เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเก่า มันก็จะงงแงงงแงงซ้ายขวาเนี่ยแล้วก็ล้มเลยตรงนี้นะครับส่วนของตัวใหม่เนี่ย kickstand เนี่ย นอกจากว่าจะมี พื้นรองรับ ไม่มีการเอียงแน่นอนนะครับ ในส่วนของตรงนี้เห็นไหมโอเค ที่สุดยอดกว่าคือ สามารถกางองศาได้ขนาดนี้ ขนาดนี้ขนาดนี้แล้วลงมาขนาดนี้ครับคนที่ชอบเล่น table mode หรือแบบว่าจะวางอะไรอย่างเงี้ยสบาย เล่นได้สะดวกมากเลยนะครับ มุมองศากว้างขึ้นจอใหญ่ขึ้น ต่อมามาดูความแตกต่างของ dock กันบ้างนะครับ อันนี้คือ dock ของ OLED นะออกมาสีขาวสวยงาม โลโก้นี่อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือตัวเก่า ตัวเก่าเนี่ยโลโก้ใหญ่มากครับ แล้วก็สกรีนก็จะราบเรียบไปเลยแต่ว่าของโลโก้เนี่ย ของตัว OLED ใหม่เนี่ยโลโก้จะมีความนูนเหมือนยิงเลเซอร์อยู่นะครับ ส่วน display อะไรตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ที่นี่เราเปลี่ยนดีไซน์ใหม่คือตัวนี้ อันนี้คือตัวยางกันลื่นที่ฝืดๆนะฮะจะมีแค่ สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงหัวมุม แต่ทางตัว OLED ใหม่เนี่ย ตัวกันฝืดตัวนี้คือ ทั้ง มาทั้งตัวมามาทั้งพื้นเลย ฉะนั้นเนี่ย ทางนี้เราได้ปรับปรุงมาได้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนของตัวข้างหลังเห็นว่าพอร์ตเนี่ยตัวที่เป็นสายเคเบิลที่ต้องเสียบเนี่ยจะมีระยะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความโค้งด้วยเข้ากับตัวของ สายไฟต่างๆ ในด้านข้างนะครับ ว่าพอร์ต ยู เอส บี อะไรต่างๆก็จะเหมือนเดิม ที่แตกต่างอันนึงก็คือตัวนี้ฝุ่นเยอะไปหน่อย ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ส่วนมากผมปกติเล่นแต่ handheld mode ซึ่งทำให้ตัว OLED เนี่ยตอบโจทย์มาก เพราะว่า handheld mode เนี่ยมันทำให้ รัศมีการเล่นเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าจอใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวจอ OLED เนี่ยทำให้แบบว่าเวลาเล่นในที่มีแสงสว่างจ้าในวันกลางวันเนี่ย ยังจะเห็นภาพคมชัดแจ๋วนะครับ ในส่วนมาดูกลับมาที่ dock ต่อ dock เนี่ยตัวเก่าเนี่ยจะมีบานพับเปิดออกมาเป็นอย่างนี้เลย ของตัวใหม่คือออกมาเป็นทั้งแท่งเลยครับ <laughs> นะฮะแล้วก็ เอ ซี adapter เอช ดี เอ็ม ไอ out เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยถูกปรับมาอยู่ในส่วนของข้างบนตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัว ยู เอส บี ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีแล้ว คือตัวเก่าเนี่ยมี ยู เอส บี พอร์ตหนึ่ง สอง สามนะครับ แต่ว่าตัว dock ใหม่เนี่ยพอร์ตที่สามจะเป็น แลน สาย แลน แล้วเราอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งจะทำให้สะดวกมากขึ้นกับกับคนที่ ชอบเล่นเสียบ dock แล้วก็ต่อออนไลน์หรือที่แบบว่าเสียบตรงนี้เพื่อได้ speed ไวที่สุดนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ตรงกลางเนี่ยดีเลยเพราะว่าปกติสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันจะมีความหนาพอสมควรนะถ้าเสียบไปตรงนี้ปุ๊บแล้วต้องไปไปพับลงมาตรงนี้เนี่ย ไม่ถนัดเลยทำให้ผมไม่ค่อยได้ใช้ dock เพราะว่ามันเกะกะมากในการที่เสียบมาปุ๊บเราต้องมานั่งหักสายลงมาตรงนี้นะมันแล้วหัว เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยนอกจากสายความหนาสูงแล้วเนี่ยตรงหัวข้อต่อเนี่ยมันจะมันจะหนาด้วยทำให้การบิดหักตรงนี้เนี่ยลำบากมาก แต่ทาง dock ตัวใหม่ ถือว่า Nintendo แก้ไข pain point ตรงนี้ได้ดีเลยนะครับว่าเสียบสายเข้ามาตรงปุ๊บอยู่ตรงนี้เลยซึ่งซึ่งไอ้ความหนาหนาตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่โดนบิดหัก แล้วก็มีความใช้งานได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ก็มาปิดเหมือนเดิม โอเค อันนี้คร่าวๆมามาดูกันต่อ เมื่อกี้ลองเสียบจอยตัวนี้ให้ดูแล้วนะฮะ ซูมกัน โอเค เมื่อกี้เราก็เสียบจอยของตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูตัว Hori กัน ตัว Hori เนี่ยผมไม่ค่อยชอบตรงที่มันผมชอบตรงตรงความใหญ่แล้วก็ตัวมุมโค้งการจับ ergonomic เนี่ยมันถือว่าดีเลยฉะนั้นตัวนี้เนี่ยความเบาเยอะผมจะใช้ตัวนี้เล่นเกมพอสมควร แต่ว่าเนื่องจากจุดด้อยอย่างเดียวคือมันไม่มี พอร์ตสั่นไม่มีมอเตอร์นะครับไม่มีการสั่นทำให้ผม หลังๆก็จะหยุดใช้งานไปเนี่ยเสียบไปใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะอันนี้เมื่อกี้ผมเล่น Ni no Kuni ครั้งอยู่สนุกมากเลย สีความความสดของจอนี่คือ เหมือนใช้งาน โทรศัพท์มือถือเลย จอคมชัดแล้วก็มีมิติมากขึ้น นะเวลา คือเมื่อคืนลองตัวนี้โหสุดๆ ชอบชอบเอ่อ display result ของมันออกมามากๆเลยนะอันนี้เสียง ลำโพงลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะครับ สองสอง ข้างตรงนี้ซึ่งถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วเนี่ยลำโพงจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเอ่อเรียกว่า มีความกว้างมากขึ้น และทำให้เสียงออกมาได้กระหึ่มจริงๆนะครับ อันนี้เปิดสุดแล้วนะครับ แล้วก็ พอจอเป็น โอ แอล อี ดี เนี่ยเวลาเล่นเกมเหมือนมันมีมิติมากมากขึ้น มันมัน dimension ผมไม่แน่ใจว่า Nintendo จริงๆ เดี๋ยวต้องไปไปเช็คดูแต่ว่า คือด้วยมิติแบบนี้เนี่ย ผมว่า อีกหน่อย Nintendo สามารถทำตัว Switch ตัวใหม่ที่เป็น ทรีดี คล้ายๆของ ทรี ดี เอส ออกมาได้เลยนะ ที่จะสร้างมิติความความลึกของเกมทำให้ภาพนูนขึ้น โอเค เสียง กระหึ่มจากลำโพงที่มีรัศมีในการ absorb เสียงได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ย คือ ต้องยอมรับเลยว่าตัวจอเป็นเป็น หนึ่งในเหตุผล ที่ทำให้ต้องสั่งจองตัวของ Nintendo Switch OLED ตั้งแต่วันแรกที่ประกาศมาจำหน่ายแล้วก็ถือว่าโชคดีที่ได้มาในราคาที่เรียกว่าเป็นราคาโปรของทาง เนส กันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองอีกจอยหนึ่ง อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของอ่า อีนี่นะ รู้สึกไม่แน่ใจอ่านชื่อไง แต่ใช้ตัวนี้มาอ่าตรงตรง analog stick เนี่ยจะมีสีอยู่ใช่ไหมทีตัวนี้เนี่ยสามารถปรับสีได้ด้วยนะครับ จะมีปุ่มไอตัวที่เรียกว่า M กับ T T เนี่ยถ้ากดค้างไว้ อย่างนี้นะฮะแล้วก็กดคลิกลงไปปุ๊บเห็นไหมสีมันก็เปลี่ยนไป มีสีเขียว สีเหลือง อันนี้แบบว่าเป็นมี dimming นะครับ จะมี dim แล้วก็สว่าง ไปเรื่อยๆ auto นะฮะ แล้วก็มีสีฟ้ากดอีกทีมีสีม่วงครับอันนี้สีลำโพงที่ผมชอบสุดนะ แล้วก็สามารถปรับตัวความความสั่นแรงของอนาล็อกได้ดีพอสมควรเลย ดีครับ ตัวนี้ ใช้ได้ที่ที่ชอบกว่าคืออย่างนี้ตั้ง kickstand ไหนๆรีวิวอันนี้แล้วก็เดี๋ยวรีวิวจอยไปด้วยเลยนะฮะตัวจอยอีนี่เนี่ยซื้อมาจาก Shopee นะครับอยู่ประมาณพันสามกว่าๆนิดๆที่ชอบคือ ตัวนี้เนี่ย จอยนี้สามารถเล่นแบบ Joy-Con ได้เลย เล่น Table Mode ได้ นะฮะเนี่ย นะครับ ซื้อจอยแบบนี้มา สาม แบบนะตอนนี้ก็ออกมีออกมา สาม แบบ รุ่นคลาสสิกนะครับ สีดำ สีดำ <laughs> โอเค ก็จะมีรุ่นคลาสสิกนะครับ สีดำขับเลยแบบนี้ แล้วก็ รุ่น Legend of Zelda Skyward Sword เลยนะครับ จะมีสีออกเป็นสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วตัวล่าสุดตัวนี้ผมชอบเลยก็คือ เป็นแบบ clear เห็นตัววงจรอะไรข้างในเรียบร้อยเลย แต่ตัวนี้เนี่ยวัสดุจะแตกต่างกันจากตัวสองตัวนี้หนึ่งสองตัวนี้เนี่ยวัสดุจะมีความหนืดของมันอยู่นะฮะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาจับมันจะดูแน่นมือ แต่ตัวส่วนตัว clear เนี่ยวัสดุแบบเป็นพลาสติกลื่น ใสไปเลยนะฮะฉะนั้นมันมันจะมีความลื่นของมันอยู่แล้วก็ feel ในการจับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ผมก็จะเปลี่ยน ตัวใช้ก็แล้วแต่อารมณ์ฮะครับ เนี่ยจะเห็นแล้วว่าจอยจอยนี้เนี่ยมันทำให้เวลาเล่น Table Mode อะไรเนี่ยจะใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ใส่มาทีก่อน โดยรวมถือว่า ใครที่ชอบเล่น Table Mode ที่ที่ไม่ได้ต่อจอทีวีนะครับ เล่น Handheld Mode หรือว่า Table Mode เนี่ย ผมว่า Switch OLED เนี่ยจะตอบโจทย์ได้ได้ดีมาก ๆ เลยเนื่องจากจอที่ใหญ่ขึ้น เวลาเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยปกติถ้าตัวถ้าตัวเก่า จอไซส์ประมาณนี้ เวลาเล่นกับเพื่อนแบ่งจอครึ่งยิ่งเล็กลงไปใหญ่อีก อันนี้คือจอเรียบ แล้วก็ขนาดที่ใหญ่กว่าถึง เจ็ด นิ้วนะ แล้วก็ติดขอบ ถือว่า ครั้งนี้ Nintendo ออกมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเล่น handheld แล้วก็เล่นนอกบ้านได้อย่างดีเลยนะครับ ผมเองทำงานก็ปกติจะไม่ค่อยจะมีเวลาเล่นแบบว่าต่อทีวีเท่าไหร่ก็ก็มาเปิด standby แล้วก็กดปุ่ม power เปิดปุ๊บเล่นเกมต่อ สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง แล้วก็กดปุ่ม power standby save ทิ้งชาร์จไว้แล้วก็ เข้านอนได้ สบายนะครับ ถือว่า ออกมาได้ดีมากๆนะ ผมชอบที่สุดคือตัว kickstand kickstand ตัวตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมี ตัวล็อกด้วย ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมความฝืด ไม่รู้ว่าใช้งานต่อไปแล้วมันจะหลวม แค่ไหนนะ แต่ว่าอันนี้คือเนี่ย ตั้งไว้แล้วก็ต้องใช้แรงแรงดันพอสมควร ถึงจะ ง้างปิดได้นะครับที่ชอบสุดคือมันจะมีจุดหนึ่ง พอถึงองศาหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวมันจะคลิกลงไปเองนะฮะนะ เนี่ยเนี่ยคลิก ครับ โอเค อันนี้คร่าวๆฮะก็ลองสอบถามตามร้านเกม ทั่วไปหรือว่าร้านเกมประจำของ ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิว quick สั้นๆ ของตัว Nintendo Switch OLED ที่เพิ่งออกวางจำหน่ายเมื่อวานนะครับแปด ตุลา โอเค ขอบคุณครับ